สวัสดีครับผมทิตพงษ์ โชติสายครับ ก็ สำหรับ ส่วนผสม ส่วนที่สี่นะครับก็คือน้ำ น้ำที่ใช้ผสมคอนกรีตก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าปูนซีเมนต์และก็ มวลรวมเลย ปกติในข้อกำหนดก็มักจะระบุว่าต้องเป็นน้ำสะอาดสามารถใช้ดื่มได้ ซึ่งโดยมากมักหมายถึงน้ำประปาในบางกรณีที่สถานที่ก่อสร้างอยู่ในเขตทุรกันดารห่างไกลจากตัวเมืองมากไม่อาจหาน้ำประปาได้ ห้า นะครับ สารผสมเพิ่ม บางกรณีข้อกำหนดระบุไว้ ให้ใช้สารผสมเพิ่มบางชนิดเช่นสารกันซึมสารกัดกระจายฟองอากาศสารหน่วงและก็สารเร่งการก่อตัวเป็นต้นนะครับเช่นเดียวกับผู้ควบคุมงานจะต้อง ดูว่าสารผสมเพิ่มที่นำมาใช้จะต้องตรงกับชนิดที่ได้รับอนุมัติจากวิศวกรผู้รับผิดชอบแล้วเท่านั้น ซึ่งปริมาณที่ใช้ก็จะต้องพอดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า เพราะบางชนิดถ้าใช้เกิน อัตราที่ผู้กำหนดไว้ ผู้ผลิตกำหนดไว้คอนกรีตอาจไม่แข็งตัวหรืออาจทำให้กำลังของคอนกรีตนั้นต่ำกว่าปกติได้ การเตรียมการ ก่อนการเทคอนกรีตนะครับ ก่อนจะถึงขั้นงานเทคอนกรีตผู้ควบคุมงานจะต้องตรวจสอบสิ่งต่อไปนี้คือ แบบหล่อผู้ควบคุมงานจะต้องตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะ อนุญาตให้ผูกเหล็กเสริมแบบหล่อจะต้องมีขนาดภายในเท่ากับหน้าตัดขององค์อาคารที่กำหนดไว้ในข้อ กำหนดพอดีถ้าปรากฏว่าขนาดคานเล็กกว่ากำหนดจะทำให้ส่วนปลอดภัย ของคานนั้นลดลง ก็การเตรียมการเผื่อการโก่งของแผ่นพื้นและคานนะครับ การผูกเหล็กจะต้องแน่นหนาและ ระยะเดี่ยงและระยะห่างระหว่างผิว เหล็กกับ แบบเหล็กจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานหากเรียงเหล็กชิดกันเกินไปจะทำให้เทคอนกรีตไม่ลงเมื่อถอดแบบจะปรากฏเป็นโพรงให้เห็น ดังรูปนะครับ สอง การเตรียมการเทคอนกรีตในขณะร้อนจัด คอนกรีตที่มีอุณหภูมิขณะผสม สี่สิบ องศาจะมีกำลังประมาณเพียง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคอนกรีตที่อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศา นอกจากนั้น อาจเกิดหน่วยแรง รองขึ้นภายในเป็นปริมาณมากพอที่จะทำให้คอนกรีตร้าวได้ การลดอุณหภูมิที่สูงเกินไปจึงทำให้คอนกรีตมีกำลังที่สูงขึ้น สาม นะครับ การเตรียมการเทคอนกรีตห้องใต้ดิน ก็จะมีการใช้ sheet pile การเตรียมการเพื่อเทคอนกรีตปกติ สำหรับพื้นและผนังห้องใต้ดินวิศวกรจะกำหนดให้มีแผงกั้นน้ำคั่นระหว่างดินกับคอนกรีต แผ่นกั้นน้ำนี้อาจเป็นแผ่นสำเร็จรูปหรือใช้วิธีฉาบหลายๆชั้นก็ได้ ฉะนั้นจะต้องตรวจสอบคุณภาพให้ตรงกับข้อกำหนดและได้รับการอนุมัติแล้วสำหรับ แผ่นพื้นปกติจะมีความเข้มข้นเหลว ต่ำผสมน้ำยากันซึม เพื่อให้การซาบซึมในเนื้อคอนกรีตนั้นน้อยลงครับ สามจุดสอง นะครับ การใช้ Jet Grouting วิธีป้องกันดินพังขณะขุดดินลึกๆ อีกวิธีหนึ่งคือ วิธีอัดน้ำปูนเข้าไปในดิน โดยเจาะดินเป็นรูเล็กๆ ขนาดประมาณ สี่สิบ มิลลิเมตร ห่างกันประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ส่วนความลึกของดินที่จะขุดปกติจะไม่เกิน แปด เมตร เพราะถ้าลึกกว่านั้นราคาจะสูงมาก สำหรับ สาม นะครับ การปฏิบัติ ขณะเทคอนกรีต สามจุดหนึ่ง นะครับ การลำเลียงคอนกรีต การนำคอนกรีตไปเทในแบบ ถ้าเป็นงานขนาดเล็กมักใช้รถกระบะเข็น ถ้าเป็นอาคารหลายชั้นก็อาจจะใช้ปั้นจั่นยกกระบะที่บรรจุคอนกรีตเต็มแล้วเท ในแบบหล่อเลย หรือใช้ลิฟต์ขนคอนกรีตขึ้นไปถึงชั้นที่จะเทครั้งหนึ่งก่อน แล้วใช้รถกระบะเข็นลำเลียงต่อเพื่อนำไปเทในแบบ ระยะทางที่ลำเลียงคอนกรีตควรให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ สามจุดสอง ครับ การเทคอนกรีตจากระยะสูง ปกติมักจะกำหนดให้เทคอนกรีตจากระยะสูงได้ไม่เกิน สอง เมตร หมายถึง ระยะที่คอนกรีตถูกปล่อยจนถึงส่วนล่างสุดของแบบหล่อ แต่สำหรับเสาขนาดธรรมดาอาจยอมให้เท ทีเดียวเต็มหนึ่งชั้นอาคาร ซึ่งปกติสูงประมาณ สาม เมตรเศษๆ แต่ถ้าเป็นเสาขนาดใหญ่หรือสูงกว่านั้นควร ให้เจาะช่องข้างแบบ เพื่อให้ระยะเทสูงไม่เกิน สอง เมตร เพราะ ถ้าสูงเกินไปอาจเกิดการแยก แยะได้ง่าย สี่ นะครับ การปฏิบัติภายหลังจากการเทคอนกรีตแล้ว สำหรับ สี่จุดหนึ่ง ก็การถอดแบบหล่อครับ โดยทั่วไปหากไม่มีเกณฑ์กำหนดพิเศษ เมื่อเทคอนกรีตมีอายุครบหรือกำลังเท่ากับค่าที่ระบุในข้อกำหนดแล้ว ควร ถอดแบบหล่อทันทีในที่นี้ไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงประโยชน์ที่จะนำเอาแบบหล่อไปใช้ได้เร็วขึ้น ก็เมื่อพิจารณาทางด้านโครงสร้างแล้วจะเห็นว่าปกติองค์ อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทุกชนิดจะมีการยืดหดหรือโก่งตัว แต่ที่ผลกระทบ ต่อส่วนอื่นโดยตรงคือการโก่งตัวขององค์อาคารรับแรงดัด สี่จุดสอง การบ่มครับ การบ่มคอนกรีตนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่พึงปฏิบัติภายหลังจากเทคอนกรีตแล้ว และก็เป็นสิ่งที่มักจะละเลยกันมากที่สุดเช่น บางทีก็บ่มเปียกแห้งสลับกันไป หรือไม่ก็บ่มไม่บ่มเอาเลยครับ การบ่มชื้นว่ามีมากมายเพียงใดเมื่อเทียบกับคอนกรีตบ่มแห้ง เช่น คอนกรีตอายุ ยี่สิบแปด วันที่ไม่ได้บ่มเลยจะมีอายุจะมีกำลังเพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคอนกรีตอายุเท่ากันที่บ่มชื้นตลอดเวลาเท่านั้น โดยทั่วไปการบ่มอาจกระทำได้ สาม วิธีคือ หนึ่ง ให้ความชื้นแก่คอนกรีต สอง ป้องกันคอนกรีตสูญเสียความชื้น สาม ให้ความร้อนเพื่อเร่งปฏิกิริยาระหว่างปูนซีเมนต์กับน้ำ ห้า คอนกรีตผสมเสร็จ สถานที่ก่อสร้างใดที่มีถนนดีพอที่รถบรรทุกสามารถเข้าถึงได้ ในการก่อสร้างก็มักจะใช้คอนกรีตผสมเสร็จ เพราะมีความรวดเร็ว ต้องการเมื่อไหร่ส่งได้ทันที สามารถควบคุมคุณภาพของส่วนผสมได้คงที่แน่นอน แล้วก็ทำให้คอนกรีตมีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด ก็กลุ่มกับผมก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ